สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ คุณตานะครับจะพามายกกันตรางครับดูครับว่าจะได้ไหมครับตอนนี้กำลังถอด ก่อนครับ ก็มากับเด็กๆครับ นี่นะครับ มาบ้านสวนนะวันนี้ นำทีมโดยพี่ชิครับ น้องเกลครับ แล้วก็ น้องปลาฉลามครับ ถ้ากินอะไรอยู่ลูก กินสลายนะ ไม่ทำหน้าอย่างนั้นแหละ <laughs> อันนี้ไปแมนนะชุดสไปเดอร์แมนนะ ดูสิครับรองเท้าก็ไม่ใส่ฮะ มาแล้วนะคุณตานะ นี่ก็ ตาใส่ฮะตรงนี้ ผมเคยมาลงแล้วตรงนี้ตอนสมัยที่ยังเป็นหนุ่มๆอะ ตอนสมัยนั้นไอ้โทรศัพท์ผมใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงอะ แล้วมันก็ เปียกน้ำอะเจ๊งเลยอะ เสียดายมากครับตอนนั้น นี่มาดูนะฮะ จะได้ไหมตอนนี้เด็กๆกำลัง รออยู่รออยู่มีหอยไหมมีหอยไหมลูก มาแล้วคุณตามาแล้วครับผม นี่ก็เอาอุปกรณ์มานะ ตรงนี้ก็สไปเดอร์แมนนะอยู่ข้างบนนะ อ้าวอันที่หนึ่งฮะ อ่ะเริ่มแล้วนะไม่ต้องไปไม่ต้องไปถอยมาถอยมา ไม่สงสัยมีคนมายกแล้วนะผมว่านะ ไม่มีเลยฮะ จะได้ปลาไหม ไม่ได้นะฮะอันที่หนึ่งนะฮะ แสดงว่ามีคนมายกแล้วนะฮะ
แล้วก็เป็นคนมาขโมยหรอก
โดนแล้วแหละ น้ำแรงมากนะ โอ้ขาดครับ โอ้มันขาดครับผม โอ้มันขาดนะ มีไหมครับ